อ้าว พี่เวส ไหนบอกจะไปห้องน้ำไงครับ สองเท้าของคนมาใหม่หยุดชะงัก ดวงตาจับจ้องไปที่บุคคลทั้งสองตรงหน้า คิ้วสวยขมวดเข้าหากันจนชิด ไม่พอใจสักนิดที่เห็นคนไม่ควรอยู่ตอนนี้ แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะครับ พี่เห็นว่ากุมกับชากำลังคุยกันสนุกสนุก พี่ก็ไม่อยากรบกวน เลยเลยเข้ามาดูว่าอินมีอะไรจะให้ช่วยหรือเปล่า เออ อืม ใช่ใช่ใช่ พี่เวสจะมาช่วยอินน่ะ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย พี่เวสกับชาช่วยกันยกออกไปเลยก็ได้นะ เออ ได้สิ เออ โอเคครับ สองหนุ่มตอบรับแทบพร้อมกัน จากนั้นอินทร์ก็เลือกที่จะละความสนใจจากบุคคลทั้งสอง เขาหันกลับมาตั้งกระทะใบใหม่ เทน้ำมันลงไปแล้วก็รอให้เดือดจัด เมนูถัดไปก็เป็นไข่เจียวกุ้งสับของโปรดเพื่อนกุมตัวเล็กของเขานั่นเอง ใบหน้าขาวประดับไปด้วยรอยยิ้มสดใส เพียงเพราะเผลอไปคิดถึงคำพูดของพี่ชายที่ตนแอบให้ใจ ถ้างั้นพี่จะกินให้หมดเลยนะครับ อินของพี่จะได้มีความสุขเยอะๆ โห อินของพี่เฮ้ยชอบจังเลย พึมพำอยู่กับริมฝีปากตัวเองอย่างมีความสุข ชอบที่อีกคนพูดอะไรแบบนั้น แม้รู้ดีว่าไม่มีทางที่จะเข้าไปอยู่ในใจของคนคนนั้นได้เลย งั้นก็ขอแค่ได้รับเศษความอบอุ่นเพียงสักนิดก็ยังดี มาแล้วมาแล้ว เมนูสุดท้ายถูกวางลงพร้อมกับซอสมะเขือเทศ ที่เป็นสูตรลับของทางร้าน อินทิ้งตัวลงนั่งข้างคชา ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับพี่เวส เขาเหลือบสายตาขึ้นมามองหน้าหล่อด้วยหัวใจเต้นแรงเหมือนกับครั้งแรกที่เริ่มตกหลุมรัก เผยรอยยิ้มหวานส่งไปให้เมื่ออีกคนมองกลับมา โอ้ยพี่เวสหล่อเป็นบ้าเลย ไม่รู้เลยว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่คิดอะไรแบบนี้ เพราะไม่ว่าจะมองกี่ทีผู้ชายตรงหน้าก็ยังคงหล่อสลับเขาเสมอ และดูเหมือนกับว่าจะหล่อขึ้นกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ เฮ้อ แล้วพอคิดแบบนี้ทีไรก็รู้สึกอิจฉาความโชคดีของกุมขึ้นมาทันที ถ้าได้รับความรักจากพี่เวสสักครั้งก็คงดี